สวัสดีครับกลับมาพบกับ CATCH5 กับรายการขอเล่นหน่อยครับ พบกับพี่ก๊อฟพี่อันนะครับ วันนี้เราสองคนมาแกะกล่องของเล่นอีกแล้วนะครับ กล่องสุ่ม
นะ
เอ๊ะ กล่องดูดีนะเนี่ย มีสีทอง
ดูดีใช่ไหม แปลกใหม่ใช่ไหมอันนี้เป็นคอลเลกชันฉลองครบรอบ 14 ปีของ Pop Mart นะคะ
14 ปีเลยเหรอ
ใช่
โอ้เปิดมาแล้ว 14 ปี
แต่ไม่ใช่ที่เมืองไทยนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ที่ต่างประเทศนะคะก็เลยมีโอกาสเพิ่งจะได้มาครอบครองแล้วก็ไปจุ่มมา1บล็อกมีทั้งหมด
อ่า อืม
12 จุ่มค่ะพี่ก๊อฟอันนี้นะคะแล้วก็
อ๋อ
secret ก็จะเป็น1ต่อ144 นะคะ
โอ้โห
อันนี้แบบตอนออกมาอยากได้มากอะแต่มัน
อืม
แบบว่าไม่มีให้เราจุ่มเลยอะแล้วอยากได้อะ
อืม
อยากถาม
เท่ว่ะเท่เท่เท่
เท่ไหมสวยนะ ถามว่าอยากได้อะไรสเกลเลยน้องสเกลแพนด้าค่ะสเกล แล้วก็ฮิโรโนะโนะเป็นแบบบัณฑิตแขวนของเนี่ย
อ๋อ อืม อื
เขาเรียงกันพอดีเลยแถวที่1แถวที่2เดี๋ยวพี่ก๊อฟโชว์รูปเพิ่ม
ม โอ้หนึ่งกับสองใช่ไหม
ใช่แต่ถามว่าเอามาอะไรมาเหมือนเดิมอีกแล้วอะหนักและแน่นคือตอนเอามาก็ยืนคิดอยู่ว่าทำไงดีวะเนาะหนักและแน่นจะเป็นน้องซิก้าหรือเปล่าเนาะ
<laughs> อ่า
แต่ก็เอา
ลุ้นดูลุ้นดู
อีกอันนึงอะไรเอาแบบน้ำหนักที่ต่างกัน
อ่ะมาแกะดู
เป็น figure นะคอลเลกชันนี้เขารวมทุกแบบ
อืม
ลายเส้นเลยอะที่อยู่ในลิขสิทธิ์เขาแล้วก็ออกแบบขึ้นมาแบบ
แต่ดูกล่องพรีเมียมมากนะดูสวยมากเออธีมเป็นสีทองนะ
สวยไหม ใช่เห็นแล้วแบบฉันจะจุ่มฉันจะจุ่มเมื่อไหร่จะมาให้ฉันจุ่ม
อืม
อันนี้หนักที่สุดก่อนเลยนะคะวัดดวงเลยอะไม่รู้ว่าจะเป็นซิก้าหรือเปล่า
คือหนักที่สุดเนี่ยหนักกล่องอันนี้ไอ้นะซองกันชื้น
ไม่ใช่เขย่าแล้วไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรอีกแล้ว หาเสียงอะไรไม่เจออีกแล้วก็เลยแบบเอาวะ
อืม
ไม่มีอะไรจะเสีย
อืม
ซิก้าก็ให้มันรู้ไป ฮึบตึ๊บตึ๊บตึ๊บอุ๊ย
<laughs>
น้องจิ้งจอก
อืม
โอเคนะเห็นไหมเห็นไหมมันเป็นจิ้งจอกเก้าหางน่ารักอยู่
อืม อืม
Fox Spirit นะ
เหมาะกับอันนะเหมือนจิ้งจอกอะไรเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์
เป็น Crybaby เหมือนกันไงแต่ว่าเป็นอีกคอหนึ่งไงนี่ไงหนักปอกเลยอะ
<laughs> อ่า อ่าอ่า อ่ะ
มาอีกตัวหนึ่ง
โหหนัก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 
หนูก็ดูหนักแล้วหนูก็แบบมันใช่ตัวนี้ไหมนะอยากได้สเกล
โอ้การ์ดก็ดูพรีเมียมนะ
ใช่ฉันอยากได้ทำยังไงดีอะฉันไม่มีแบบไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาเลยว่าตัวที่เราอยากได้เป็นไงนะวัดดวงอย่างเดียวเลยอะ
อุ้ยเขามีตัวแท่นยืนด้วยนะมีพัดด้วยโอ
มีไหม ใช่ใช่ใช่เขามีอ
้
c เซสซอรี่ของเขาด้วยนะเธอน่ารักดี
ระหว่างที่อันแกะเนี่ยครับจะมีแท่นยืน นะครับแล้วก็มีพัดด้วยอ่า
เอ้ย น่ารักปะล่ะ
อ่า
โอ้โห สงสัยจะรีบมากคอนี้ติดกาวนึบทุกอันเลย
<laughs> รีบป้ายรีบป้าย
รีบมากอ่ะกาวแน่นทุกดอกเลยดูดิทุก
แล้วกะว่าไม่ให้เราไปขายต่อ
ไม่ให้แกะเลยไม่ให้ขายต่อไม่ให้ทำอะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะ
เออ แต่ก็ขายได้ <laughs> เพราะบอกว่าตามสภาพ
ตามสภาพนี้แหละ โอ้โหไม่ไหวเลยค่ะใบนี้ จะเหนียวอะไรขนาดนี้พี่ก๊อฟ
อืม
ดูดิ
อาจจะเป็น secret ไง อ่า
อาติ ที่เขตเป็นดีมูค่ะ
เหรอ
ใช่ อะไรก็ไม่รู้เห็นแล้วแต่กาแต่งงปั๊มปั๊มพามโดยตัวนี้ ไม่โดน
ไม่ได้ตัวที่ตัวเองต้องการเลย
ไม่ได้ที่อยากได้เลยคนละคอเลยนี่
อืม อืม
คนละอีกคอนึงเดี๋ยวแกะน้องตัวนี้ให้ดูดีกว่า
อืม ตัวไหน
จะดูตัวนั้นแหละจิ้งจอกของฉัน
อืม
Crybaby ของฉัน
อย่างน้อย Crybaby ก็ถูกโฉลกพี่อัน
ใช่ยังไงฉันก็แกะตัวนี้หนักมากค่ะแน่นกล่องมาก แน่นปักเลยแล้วก็มีตัวกันชื้นเหมือนเดิมแล้วก็
อืม
accessory มีเท่านี้
อืม
ฉันก็ว่าแล้วฉันยกฉันก็หนักฉันก็ยืนคิดละเมออยู่ว่าน้องซิก้าหรือเปล่าเนาะ
อืม
สเกลฉันอยู่ไหนเนาะ
<laughs>
แล้วอันนู้นก็กะว่าอยากได้โนะโนะโนะออกมาปาม นี่อุ้ยน่ารักปะ
โอ้ น่ารักเออน่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักนะคะนี่เขาใส่แบบแพ็กเกจมาอย่างดีนะ
เออเออ
กันกระแทกข้างหลังนะเธอเห็นปะ
โอ้หางสวยด้วย
เก้าหางครบไหม อ่ะครบ
ครบ
<laughs> นับหางก้อนเห็นไหมเอ่ย
เป็นตัว secret ไงแปดหาง
เออเนาะพี่ก็คิดเออนะถ้าหนูได้8หางก็เป็น secret ใช่ไหม
secret เลย เออน่ารักเชียว
เอานี่มา
อ่า
มันต้องมี prop ของมัน
อืม ชึบอ่า
ฉันชอบน่ารักดี ไงหนักจริงหนักจัง
อืม
หนักปึ๊กๆเลยนะคะตอนที่ยกเขย่าอ่ะมีเนี่ยหนักอยู่อันเดียวเลยค่ะ
อืม แล้วมีขาข้างเดียวด้วยนะ
สองข้างสิมันยกอยู่ฉันก็งงว่าทำไมตุ๊กตามีขาข้างเดียวเธอก็ทำฉันงงอยู่แล้ว เอาไม่เข้าอีกแล้ว มันเป็นเหลี่ยมอีกแล้ว
เขากะให้
มันมีเหลี่ยมของมันด้วยพี่ก๊อฟ
อยู่ด้านหน้าเปล่า
ไม่แน่ใจอาจจะ
เออ
เพราะเขามีเหลี่ยมอยู่ค่ะ
อืม อ่า
เสียบพัดจึ๊ก
อืม
ดูก่อน พัดอยู่ฝั่งไหนเหมือนในรูปหรือเปล่า
ถ้าทำไม่ได้ นี่ครับ
มาแล้ว
สวยสวยสวยัเออน่ารัก
น่าร ก มาเอียงเอียงน่ารักมากแล้ววัสดุดีนะคะพี่ก๊อฟดูเขาใส่สิสีเสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเบบี้
อืม มีการไล่โทนเฉดสีของเสื้อด้วยนะเห็นไหม
เออฮะพี่ก๊อฟช่างสังเกตหางด้วย
แล้วก็ หางก็สวยแล้วก็มีการทำตำแหน่งหางนะครับว่า
น่ารัก
นะครับมีการไล่สีก็ถึงก็บอกว่าสวยสวยอันนี้ต้องชมว่าสวยนะครับก็สมก็เป็นคอ14 ปีของเขา
ใช่อลังการมากน่ารักแกะตัวเดียว
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่อันก็คงจะไปหามาอีกนะครับถ้าพี่อันหามาอีก
ยังไม่ได้ไง
นะ
ยังไม่ได้
ในตัวที่ตัวเองอยากได้ก็
ไว้มีโอกาสจะให้พี่ก๊อฟเอารูปมาโชว์ให้ดูว่าใช่หรือเปล่าสเกลน้องอันหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปลงใน
โนะหรือเปล่า
เพจของเรา Cat5
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาละครับเอาละครับวันนี้ถ้าเกิดใครกำลังมองหาในตัวของคอลเลคชันนี้นะครับก็ต้องบอกเริ่มมาแล้ว
ใช่มามีในช็อปแล้วใช่ค่ะใช่ค่ะ
เริ่มอันนี้เป็น walk in นะอันนี้เป็น walk in นะครับก็คือบางคนเนี่ยเมื่อก่อนต้องไปกดจองอย่างเดียวถึงจะได้ต่
ใช ใช่
อนนี้ถ้าเกิดใครกำลังอยากจะได้ตัวนี้มาเก็บไว้ก็สามารถ walk in เข้าไปได้
เข้าไปจุ่มได้เลยค่ะ
นะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอยากสนับสนุนช่องเราครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปสิ่งสำคัญที่สุดครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา2คนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับรายการขอเล่นหน่อยครับ